ครับขอบคุณมากครับ อาจจะเป็นช่วงพิเศษเฉยๆนะครับ เอาวันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเพลงช้าแล้วกันนะครับท่านไหนครับอยากฟังเพลงนะครับขอเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เป็น ให้คนดูขอมาได้ไหมครับเนี่ยเพลงเลยนะเพลงเลยนะ ฮะ ไม่ ยามพอคนรักคนหรือเปล่าครับเนี่ย ขอบคุณครับ อันนี้ต้องร้องเพลงไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รุนแรงนะคุณแม่เนี่ย ครับไหมครับ เอาพระจันทร์ไม่เต็มดวงใช่ไหมครับ เอาเอาเอาอะไรใช่ไหม เอาเอาสดได้ไหมครับแม่ร้องร้องสดได้ไหมครับ ได้เนาะโอเค เราจะหลังแสง ผมไม่ได้กลับแล้ววันเนี้ย เอาพระจันทร์กันแล้วกันนะ อันนี้พอดีถ้าผมว่าให้ร้องเนี่ยผมขึ้นคีย์ไม่ถูกนะ พอขึ้นสูงนี่ผมตรงตรงกลางไม่ไหวครับ มันจะเป็นแดนเซอร์พี่ไหมฮะ มันขึ้นมาเต้นให้พี่ไหมฮะ ฮะมาขึ้นมาไหม มันมาแล้วมั้งเนี่ย อ่ะพระจันทร์เต้นหน่อยเนาะ ใจแอบเหงา ในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเรา แงนมองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันทร์ไม่เต็มดวงดูเหงา ช่างเหมือนเราที่ไม่มีใคร มีเพียงฝัน
โอ้ยนอศิลปิน
และใจมัน เป็นเพื่อนเรา
หนวดก็ไม่โกน
ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไป เหมือนก้อนดินกลิ้งปนฝุ่นเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เจียมใจจนต้องหลบตา อยากมีคนเต็มใจรักอยากรักคนเต็มใจ รอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันยามลา รู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนช่างบนฟ้า ที่รอเวลา เต็มดวง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ เอามันดีกว่าเอาล้อกับดนตรีดีกว่านะครับเนาะ ล้อสนุกเขินนะฮะ เอามาครับเพลงต่อไปครับ